จุ๊ดจู๋พยากรณ์รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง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  มาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้กันนะครับ ตอนนี้กำลังหนักมากเลยนะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็คืออีสานตอนบนเนาะเนี่ยนะครับ ตกตั้งแต่นู่นเลยนะครับ กลางดึกแล้วนะครับ จนตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาไล่ดูว่าทิศทางของฝนเป็นยังไงนะครับ แล้วจะไปที่ไหนต่อ แล้วจะตกแช่ตกนานขนาดไหนกันนั่นเองนะครับ อันนี้จุดแรกเนาะที่ภาคอีสานเดี๋ยวจะพูดถึง เดี๋ยวจะเจาะลึกไปทีละอำเภอทีละภาคไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางภาคกลางเองนะครับ ตอนนี้ก็ตกไม่เยอะนะครับ เล็กน้อยประปรายแต่ที่จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือทางจังหวัดตากนะครับ ภาคเหนือตอนบนเนาะภาคภาคเหนือตอนเอ้ยไม่ใช่ตอนบนสิตอนล่างนะครับ ฝั่งฝั่งรับมรสุมนะครับ ที่อยู่ใกล้อันดามันฝั่งนี้ แล้วก็ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับ สุดท้ายที่น่ากลัวสุดๆก็คือภาคใต้นะครับ ที่ภาคใต้ตอนนี้กำลังมาแบบโอ้โหแรงเลยนะครับ แรงมากๆทุกท่านเห็นไหมครับนี่สีแดงแป๊ดเลยนะครับ แดงมากแสดงว่าจะหนักมากแล้วตกแช่ตกนานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะลึกในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดแต่ละภาคให้ทุกท่านได้รับชมกันเนาะทีนี้ก่อนอื่นนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าจะมาดูทิศทางของลมทิศทางของฝนว่าจะไปทางไหนเนาะอันนี้คือ เก้าโมงยี่สิบนาทีนะครับเวลาปัจจุบันตอนนี้นะครับ เก้าโมงยี่สิบนาทีทีนี้แอดมินจะพาทุกท่านไปดูตั้งแต่ เจ็ดโมงยี่สิบนะครับอันนี้คือภาพของ เจ็ดโมงยี่สิบ แล้วก็เนี่ยนะครับขยับมา เจ็ดโมงสี่สิบนะครับตอนนี้ แปดโมงเป็นแบบนี้นะครับทิศทางทุกท่านลองสังเกตได้ทิศทางของมันจะขยับขึ้นบนนะทิศทางค่อนข้างที่จะขยับขึ้นบนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนั่นก็หมายความว่าจุดที่ตกอยู่ตอนนี้มันจะเริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะทางฝนเนี่ยนะครับมันจะขยับขึ้นไปข้างบนนะครับทิศทางมันขึ้นข้างบนเนาะทุกท่านก็ดูได้ตามนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะวาดให้ดูหน่อยดีกว่านะครับทุกท่านจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับมาดูภาพกันนะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับคือทิศทางฝนมันจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นไปแบบนี้นี่ครับ นั่นหมายความว่าประมาณสักเที่ยงนะประมาณสักเที่ยงหลายอำเภอก็จะไม่มีฝนแล้วเนาะก็คือมันตกต่อเนื่องมาตั้งแต่นู่นแล้วนะครับประมาณสักตีหนึ่งตีสองมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับโอ้ถือว่ายาวนานมากๆเลยสำหรับอีสานตอนบนนะครับหนักหน่วงกันเลยทีเดียวและถ้าไปดูทิศทางลมเนาะจะได้ไปดูของภาคอื่นๆกันด้วยทุกท่านดูทิศทางลมนะครับอันนี้เป็นแผนที่แสดงทิศทางลมนะครับนี่เลยนะครับอีสานตอนบนเห็นไหมครับทิศทางการเคลื่อนตัวของฝนนะครับมันจะเคลื่อนตัวออกอย่างนี้นะครับนี่แล้วมันก็จะกระจายออกขึ้นข้างบนนั่นแหละนะครับส่วนแถวๆนี้ก็จะมาวนๆกันสักนิดส่วนถ้าภาคกลางนะครับภาคกลางเนี่ยมันขึ้นไปอย่างนี้นะครับนี่มันขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไปทางภาคเหนือแล้วก็กระจายส่วนหนึ่งมาทางโคราชแล้วเข้าทางอีสานอันนี้คือทิศทางของลมซึ่งก็เป็นทิศทางของก้อนเมฆที่จะมาตามลมนั่นแหละนะครับเมฆฝนที่จะมาตามลมเนาะส่วนภาคใต้นะครับสังเกตชัดเจนนี่มาทางขวาขึ้นเฉียงเฉียงบนชัดเจนนั่นหมายความว่าก้อนเมฆที่เราให้ดูเมื่อกี้มันจะมาตามทิศทางนี้นะครับทีนี้ไปเจาะลึกทีละอำเภอกันเลยนะครับไล่ตั้งแต่นี่เลยนะครับอีสานตอนบนเนาะอีสานตอนบนตอนนี้นะครับเก้าโมง ยี่สิบเก้านาทีนะครับ เก้าโมงยี่สิบเก้า แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือแอดมินอัดอัดคลิปนี้นะครับ เก้าโมงยี่สิบเก้า ตอนนี้นะครับเวลาก็ประมาณนี้จุดที่ตกหนักที่สุดก็คืออำเภอพรรณานิคมของสกลนครนะครับแล้วก็แถวแถวอำเภอกุสุมานสกลนครนะครับอำเภอหนองว่าอำเภอโพนสวรรค์นะครับอำเภอศรีสงครามอำเภอนาว่านะครับรวมถึงมาทางขยับมาทางนี้ก็ด้วยนะครับพรรณานิคมเนาะก็มีหลายจุดที่ตกหนักก็คือตัวที่เป็นสีแดงๆนะครับแดงแจ๊ดแดงแป๊ดเนี่ยนะครับคือตกแรงมากเลยนะแรงสุดๆถ้าเป็นสีนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นสีส้มๆเนาะสีส้มๆสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็ที่เซกาบึงกาฬนะครับที่อำเภอเซกา แถวตำบล อะไรนะท่ากกแดงนะครับตำบลหนองทุ่มตำบลซางนะครับตำบลเซกาเนี่ยกำลังแรงนะครับกำลังแบบสีเหลืองเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรเนาะแล้วสีเขียวเนี่ยก็ถือว่าแรงแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บ้านแอดมินนะครับเวลาแอดมินดูเห็นเป็นสีเขียวเนี่ยคือโอ้โหมันก็มาแบบซ่าแล้วนะครับเสียงกระทบกับสังกะสีเนี่ยก็คือแรงแล้วสีเหลืองเนี่ยแรงมากส่วนสีแดงเนี่ยแรงแรงสุดๆสุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับก็คือทิศทางของฝนมันเคลื่อนที่ขึ้นอ่ามันมาอย่างนี้นะครับถ้าถ้าเป็นแถวแถวนี้มันจะมาแบบนี้ส่วนแถวแถวนี้มันจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับนี่ทุกท่านจำได้ไหมเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะขึ้นไปทางนี้นะครับขึ้นไปทางนี้ทิศทางลมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับของแต่ละภาคแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดมันจะแตกต่างกันนิดๆนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยไม่ได้ต่างกันมากมายแต่ว่าบางจุดที่มันมีภูเขาบังแบบนี้เนาะลมพัดมาแล้วก็มันจะไปนะครับความจริงแล้วก้อนเมฆก้อนนี้นะครับมันเคลื่อนตัวมาจากข้างบนนะทีแรกอะตั้งแต่ตอนกลางดึกแล้วนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนแอดมินก็ดูแล้วคือตอนสี่ห้าทุ่มอ่ะมันอยู่แถวๆนี้นะครับนี่ห้าหกทุ่มพอเที่ยงคืนพอขยับเข้ามาตีหนึ่งตีสองตีสามโอ้โหหนักเลยมาทางนี้เนี่ยนะครับครอบคลุมมาไกลมากนะทั้งอุบลทั้งอะไรมาทางเนี้ยหนักไปถึงบางบางส่วนไปถึงขอนขอนแก่นบางส่วนด้วยนะครับก็คือแบบก้อนใหญ่มากเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตกนานตกแช่ด้วยนะครับนานมากอันนี้คือทางอีสานเนาะอันเนี้ยอีสานตอนบนได้รับน้ำกันแบบชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับสกลนครเองหลายหลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยอยากได้น้ำอยากได้น้ำตอนนี้ได้แล้วเนาะลงมาถึงแล้วนะครับเมื่อคืนลงมาถึงคือปกติแล้วหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมาแค่บึงกาฬมาแค่แถวสกลนครตอนบนนครพนมตอนบนนิดๆแล้วก็หายไปเนาะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่แต่ว่าวันนี้เนี่ยลงมาไกลเลยนะครับมาถึงนี่เลยนะครับอุดรแถวอำเภอชัยวานนะครับมาถึงนี่เลยนะเมื่อคืนนะครับอำเภอกุมวาปีเนี่ยก็มาถึงเหมือนกันนะครับอุดรทางนี้เนาะสกลนครก็มาถึงฮอดอำเภอภูพานพวกนะครับมาไกลพอสมควรเลยทีเดียวตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับอีสานตอนบนจุดที่แรงๆนะครับจุดที่แรงๆถามว่ามันจะไปที่ไหนต่อทุกท่านมาดูนะแอดมินชี้ให้ดูแล้วเมื่อกี้มันจะขึ้นมาที่นี่เลยนะครับศรีสงครามแถวตำบลนาคำนะครับขยับมาที่นาคำขยับมาที่ตำบลศรีสงครามนะครับตำบลท่าบ่อสงครามอันนี้เตรียมเลยนะครับตำบลหาดแพงแล้วก็ตำบลอำเภอท่าอุเทนนี่ก็เตรียมรับเลยนะครับเดี๋ยวจุดที่แรงที่สุดจะขยับไปหาท่านเนาะส่วนอำเภอโพนสวรรค์นะครับแถวตำบลนาขมิ้นนะครับตำบลนาขมิ้นตำบลโพนสวรรค์ตำบล นาหัวบ่ออันนี้เตรียมรับจุดที่แรงที่สุดนะครับเนี่ยก้อนเมฆสีแดงเข้มเนี่ยกำลังจะตามไปหาท่านแล้วนะมันจะขึ้นไปเฉียงเฉียงข้างบนอย่างนี้นะครับมันจะมาแบบเฉียงเฉียงไปอย่างนี้เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับแล้วตำบลเวินพระบาทต้องมาลุ้นว่าไอ้มันจะตกอีกรอบสองได้ไหมนะครับตำบล รามรามราชด้วยนะครับตำบลโนนตาลอันนี้ต้องมาลุ้นว่าก้อนก้อนเนี้ยมันจะไปโดนจุดที่แรงที่สุดครอบคลุมทุกหมู่บ้านกันหรือไม่เนาะอันนี้ผ่านไปนะครับสำหรับอีสานตอนบนของทางจุดที่หนักที่สุดแถวสกลนครส่วนทางพรเจริญบึงกาฬนะครับคาดว่าไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินห้าโมงครึ่งนะครับก้อนเมฆฝนก็จะไปแล้วแหละนะครับจะผ่านไปแล้วจะขึ้นไปทางโน่นเลยครับขึ้นไปทางประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับส่วนทางหนองคายนะครับอำเภอสังคมอำเภอนายูงนะครับแถวนี้ก็กำลังจะไปเหมือนกันนะครับอีกสักพักก็จะไปทางลาวแล้วแหละนะครับประมาณไม่เกินห้าโมงครึ่งหรอกนะครับแถวทางหนองคายแถวทางอุดรนะครับแล้วก็จังหวัดเลยเนาะแถวอำเภอปากเอ้ยจังหวัดเลยอำเภออะไรนะเมื่อกี้ที่แอดมินดูทางจังหวัดเลยเองที่อำเภอปากชมนะครับอำเภอปากชมก็น่าจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรอกเดี๋ยวฝนก็จะหยุดแล้วนะครับไม่เกินสี่โมงครึ่งนะครับไม่เกินสี่โมงครึ่งน่าจะหยุดได้นะครับแถวๆนี้ฝนน่าจะไปแล้วแหละนะครับทีนี้ถ้ามาดูทาง อีสานตอนล่างเนาะอีสานตอนล่างที่ตกตอนนี้ก็ที่อุบลนะครับอำเภอโพไซแล้วก็มีหลายหมู่บ้านนะที่แรงอยู่เนี่ยครับเห็นไหมจุดสีเหลืองๆนะครับจุดสีเหลืองเนี่ยคือแรงเลยนะครับตำบลโพไซแถวตำบลเอ้ยอำเภอโพไซนะครับตำบลโพไซด้วยเนาะตำบลม่วงใหญ่ตำบลเจียดนะครับตำบลหัวนานี่ก็หลายหมู่บ้านเลยตำบล แก่งเข่งเนาะอันนี้ก็หลายหมู่บ้านแล้วนะครับนี่แถวๆเนี้ยก็กำลังตกอยู่นะครับส่วนทางอำเภอพนาอำนาจเจริญเนี่ยนะครับตกที่ตำบลพระเหลานะครับเล็กน้อยเนาะเล็กน้อยแค่ไม่กี่หมู่บ้านนะครับที่ตำบลพระเหลาไม่กี่หมู่บ้านนะครับตำบล จานลานก็เหมือนกันนะครับไม่กี่หมู่บ้านเหมือนกันนะครับไม่ถึงครึ่งอำเภอเนาะอันนี้คืออีสานตอนล่างฝั่งที่อยู่ติดประเทศเพื่อนบ้านทางนี้นะครับทางอุบลแอดมินมีงานนะครับตอนนี้ก็เลยว่าจะเคลื่อนมาดูที่ภาคใต้เลยแล้วกันนะครับทางภาคใต้ตอนนี้กำลังตกอยู่ที่ชุมพรนะครับอำเภอพะโต๊ะนะครับหลายหมู่บ้านที่กำลังหนักเลยเนาะตำบลปังวันเนี่ยนะครับแล้วส่วนทางตำบลปากทรงอันนี้เกือบทั้งตำบลเลยนะครับที่เป็นแบบตกแรงมากเนาะเป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับแล้วก็ตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะด้วยนะครับและที่อำเภอท่าชนะก็เตรียมเลยนะครับตอนนี้โดนไปเกือบครึ่งอำเภอแล้วนะครับอำเภอท่าชนะแล้วก็อำเภอละแมนะครับเตรียมรับน้ำได้อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี้นี่แหละนะครับอำเภอไชยาอันนี้ก็จะโดนเหมือนกันนะครับแถวตำบล ปากปากหมากเนาะไปตกไปแล้วบางหมู่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ขยับมาข้างล่างอีกอำเภอท่าช้างนะครับสุราษฎร์ธานีอันนี้เตรียมเลยนะครับตอนนี้ไปเกือบประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของอำเภอแล้วเนาะอีกสักพักเดี๋ยวก็จะไปอีกเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้มาทาง บ้านตาขุนนะครับอันนี้ก็ตกไปที่ตำบลเขาพังนะครับอันนี้ก็เกินโอ้โหหลายหมู่บ้านเลยทีเดียวนะแล้วก็อำเภอคุระบุรีทางพังงานะครับอันนี้ก็หลายหมู่บ้านหลายตำบลและระนองนะครับอันนี้ตกหลายอำเภอมากแล้วนะระนองเนี่ยแทบจะ เกือบทั้งจังหวัดแล้วก็ว่าได้นะทางระนองเองนะครับก็รับน้ำไปหลายหมู่บ้านแล้วตอนนี้นะครับ เก้าโมงสามสิบหก ส่วนทางชุมพรนะครับอำเภอเมืองเตรียมเลยนะครับเตรียมรับท่าแซะก็เหมือนกันนะครับไม่เกิน ประมาณสักห้าโมงนะครับห้าโมงเนี่ยมาถึงแน่ๆประทิวอันนี้ก็ประมาณสักเกือบเที่ยงเนาะอำเภอประทิวแถวนี้นะครับก็คือว่าอำเภอเมืองก็เตรียมโดนเหมือนกันคือว่าตอนนี้มันตกแบบว่าตกนานตกแช่แล้วเป็นก้อนเมฆที่ก้อนก้อนใหญ่มากนะครับทุกท่านดูได้เนี่ยนะครับก้อนมันใหญ่มากเลยนะมันจะขยับมาช้าๆด้วยนะครับมันไม่ได้ขยับมาเร็วนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้มาแบบรวดเร็วมากนั่นหมายความว่ามันจะตกแช่ตกนานนะครับมันจะขยับมาแบบนี้นะครับทิศทางนี้ ต่อไปนะครับมาดูทางนี้บ้างนะครับทางขวาสุราษฎร์เนี่ยอำเภอท่าชนะเตรียมรับน้ำนะครับแล้วอำเภอท่าฉางของสุราษฎร์ก็น่าจะไม่เกินเที่ยงนะครับมาถึงนะครับอำเภอไชยาสุราษฎร์แถวนี้เนี่ยครับอำเภอท่าฉางนะครับเตรียมรับน้ำส่วนทางโซนข้างล่างยังไม่ค่อยมีฝนนะครับตอนนี้ยังไม่มีจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะครับตากของตากปลาหรือว่าจะค้าขายได้ตามสบายเลยนะครับไปเก็บอ่าสวนเข้าสวนเข้านาเข้าสวนเข้าไร่ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วทีนี้มันจะตกแค่ช่วงนี้นะครับตั้งแต่สุราษฎร์สุราษฎร์ก็คือแถวตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนนะครับขึ้นไปเนี่ยจะมีตกอยู่นะครับแต่โซนมาข้างล่างยังไม่มีนะยังไม่มีส่วนทางจังหวัดพังงานะครับที่ตะกัวป่าก็มีตกแรงอยู่หลายหมู่บ้านนะครับอำเภอคุระบุรีก็หลายหมู่บ้านเหมือนกันนะครับทางพังงาเนาะอันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ทุกท่านแต่ที่จะเตรียมรับน้ำต่อไปก็คือคีรีรัตนิคมของสุราษฎร์นะครับแล้วก็อำเภอพุนพินอันนี้เตรียมรับน้ำนะครับอำเภอเมืองก็จะมาบางส่วนเหมือนกันแต่ที่จะตกหนักจริงๆคือที่อำเภอไชยานะครับอำเภอท่าชนะอันนี้เตรียมนะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนี้นี่แหละนะครับรอรับน้ำได้เลยครับสำหรับภาคใต้ สำหรับภาคอื่นๆอย่างภาคเหนือนะครับมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับก่อนก่อนจะจบคลิปเนาะทางภาคเหนือเนี่ยนะครับจังหวัดเชียงใหม่โดนโดนที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยนะครับตำบลบ้านนาอำเภอสามเงาเนาะจังหวัดตากแล้วก็ทางอำเภอแม่ระมาดตำบลแม่ตื่นนะครับก็โดนไปหลายหมู่บ้านแล้วตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางนะครับตำบลแม่ละแม่ละเนี่ยโดนแบบโอ้โหเกือบทั้งตำบลเลยนะครับอีกสักพักก้อนใหญ่ก็จะไปอีกเหมือนกันนะครับนี่อยู่แถวๆเนี้ยจะโดนแบบว่าทั้งวันนะครับคิดว่าช่วงบ่ายก็จะมาได้อีกนั่นแหละแล้วอำเภอผู้อุ้งผางตำบลหนองหลวงอันนี้ก็โดนไปแล้วเนาะเตรียมรับน้ำที่ตำบลโมโกรนะครับอำเภออุ้มผางเนี่ยนะครับเตรียมเลยไม่เกินหนึ่งชั่วโมงกว่านี้นะครับอำเภอคลองลานกำแพงเพชรอันนี้ก็เตรียมรับเลยนะครับอีกไม่นานเหมือนกันหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับอำเภอวังเจ้าอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับอำเภอโกสัมพีนครนะครับแถวๆนี้เตรียมรับได้เลยนะครับเดี๋ยวติดตามการอัปเดตใหม่ได้ที่ช่องจุ๊ดจูพยากรณ์ได้อย่างต่อเนื่องทุกวันเลยนะครับวันนี้ลากันแล้วครับ
จุดจูพยากรณ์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 